เมื่อจิตเริ่มกระเทาะเปลือก นั่นคือช่วงเวลาที่เปลือกของอัตตาความกลัวและภาพลวงตาที่เคยห่อหุ้มตัวตนเราไว้ เริ่มแตกร้าว เปิดทางให้แก่นแท้ภายในเผยออกมา เป็นภาวะที่บอกให้รู้ว่าจิตกำลังเคลื่อนออกจากความเคยชินเดิมๆ กำลังแสวงหาการเติบโตใหม่ๆ สำหรับบางคนการกระเทาะเปลือกอาจมาจากความเจ็บปวด ความสับสน หรือความไม่มั่นคงอย่างรุนแรง แต่สำหรับบางคน ภาวะนี้เต็มไปด้วยปิติอย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกเหมือนกลับบ้านโดยไม่ต้องใช้เหตุผลใดๆ เป็นความเบาสบายอ่อนโยน บางคนรู้สึกถึงความรัก ความอบอุ่น ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน การกระเทาะเปลือกคือการเริ่มเปิดประตูให้จิตได้เป็นอิสระ จิตที่เคยถูกจำกัดด้วยกรอบความคิดเดิมๆ เริ่มเห็นความจริงที่กว้างกว่า เริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัว และเริ่มเดินเข้าสู่มิติใหม่แห่งการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง